วันนี้เราจะมา เล่น เราจะมาสกิงนะไม่ใช่เล่นหรอกสกิงไม่ไหนแหละ ไป มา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  นี่นะฮะทุกคน ตอนแรกไม่ค่อยเก่งหรอก ไม่ค่อยเก่ง โอ้โหเน็ตก็ปิงดิ ดูได้เปล่า ใครอยากลงมา1-1-1ได้นะพิมพ์มาเลย พิมพ์มาเลยอะ1-1-1ได้ ไม่เป็นไรหรอกหนึ่งเป็นไรไป ใครอยาก1-1นะมา1-1ได้เลย ไม่เกี่ยว เอา ไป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  ผมชอบปืนนี้มากเลยนะเพราะมันยิงหัวได้ นี่นะ ตอนนั้นเรามายิงตัวนี้แล้วมันยิงหัวได้ 3-4 ตัว เน็ตกับปิงเน็ตกับปิงว่ะ เน็ตกะ มันก็คิดไม่ได้ยาหรอกทุกคน ก็แค่มายิงเล่นๆไม่มีอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปของเรานะฮะ ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยเก่งโอ้โหเน็ต